ภาษาเจ๊ะเห หรือว่าภาษาตากใบ เป็นหนึ่งในสำเนียงภาษาใต้ หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ไม่เหมือนกับภาษาถิ่นใต้ทั่วๆไปในจังหวัดอื่นๆค่ะ ผู้ที่ใช้ภาษาเจ๊ะเหก็คือชาวไทยพุทธที่อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาส จังหวัดปัตตานีบางอำเภอ แล้วก็รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียค่ะ เสน่ห์ของภาษาเจ๊ะเหอยู่ที่สำเนียงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ มีความช้าๆ เนิบๆ เลื้อยๆ แตกต่างจากภาษาถิ่นใต้ทั่วไปที่มีความห้วนกว่า มีจังหวะที่เร็วกว่า แล้วก็มีความเป็นทองแดงกว่า แต่ภาษาเจ๊ะเหจะไม่มีนะ ลักษณะของภาษาเจ๊ะเหเนี่ยจะไปละไม้คล้ายคลึงกับภาษาทางตอนเหนือของประเทศไทยอย่างแถบล้านนา แล้วก็มีคำศัพท์บางคำที่ไปคล้ายคลึงกับทางล้านนาด้วย มีคำศัพท์หลายๆคำในภาษาเจ๊ะเหที่เป็นศัพท์เฉพาะ เป็นคำศัพท์ไทยโบราณที่หลายพื้นที่อาจจะไม่ได้ใช้กันแล้ว แต่ว่าในภาษาเจ๊ะเหยังคงใช้อยู่ค่ะ คราวนี้เนี่ยภาษาเจ๊ะเห ในแต่ละท้องที่นะคะ ก็มีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปอีกค่ะ อย่างในอำเภอเมืองก็จะเป็นอีกสำเนียงหนึ่ง อำเภอตากใบก็จะเป็นอีกสำเนียงหนึ่ง แม้แต่อำเภอตากใบ อำเภอเดียวกัน แต่ละหมู่บ้านก็มีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปอีกนะคะ อำเภอสุไหงปาดี อำเภอแว้ง อำเภอสุขิริน ก็จะเป็นอีกสำเนียงหนึ่งที่แตกต่างกันออกไป นี่คือเสน่ห์ของภาษาเจ๊ะเหนะคะ ถึงแม้สำเนียงจะแตกต่างกันเล็กน้อย แต่โดยรวมเนี่ยก็คือภาษาเจ๊ะเหนี่แหละ บางที่อาจจะช้ามากๆ บางที่ก็อาจจะเร็วขึ้นมาหน่อยนะ แต่เราทุกคนเนี่ยเวลาเจอหน้ากัน เราจะรู้ทันทีว่าคนนี้กำลังสื่อสารกำลังพูดภาษาเจ๊ะเหกับเราอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ในพื้นที่ไหน ชาวเจ๊ะเห คนที่พูดสำเนียงเจ๊ะเห เราจะฟังกันออกเนาะ และก็รู้ด้วยว่าศัพท์สำเนียงที่พูดเนี่ยเป็นสำเนียงในพื้นที่ไหนนะคะ แต่ละที่ก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง นี่คือความหลากหลาย ความมีเสน่ห์ ความแตกต่างของภาษา ซึ่งแม้จะเป็นภาษาเดียวกัน ต่างพื้นที่ก็มีสำเนียงที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าสำเนียงไหนเป็นสำเนียงที่ดั้งเดิมจริงๆ แต่เราคนบ้านเราพูดด้วยสำเนียงภาษาเจ๊ะเห ภาษาเดียวกัน หนึ่งเดียวในประเทศไทยที่พวกเรามีความภาคภูมิใจมากๆ